มาเรียนรู้เรื่องราวสุขภาพเพื่อเตรียมตัวที่จะก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมีความสุขกับผม วรวิทย์นาคแป้น สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่ออาหารเสริมยอดฮิตอย่างน้ำมันปลา และน้ำมันตับปลา แต่ทราบไหมครับว่าทั้งสองตัวเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร และมีประโยชน์ต่อร่างกายแบบใดบ้าง วันนี้อาจารย์ X จะมาเล่าให้ฟังครับ
หลายๆคนนะครับก็มักจะกังวลว่าในเรื่องของการบริโภคอาหารของตนเอง อาจจะทำให้ได้รับสารอาหารต่างๆ ไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ดังนั้นก็เลยมีบางคนนะครับที่ไปซื้อหาในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆ เข้ามาบริโภคนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ได้ เป็นการในเรื่องของการแนะนำนะครับว่าควรหรือไม่ควรที่จะไปซื้อนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอย่างไรก็แล้วแต่ก่อนที่จะไปเลือกซื้อในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ก็ควรที่จะไปพบแพทย์นะครับสำหรับวันนี้นะครับจะพูดถึงในผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมีชื่อคล้ายกันนะครับ และบางคนอาจจะสับสนนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันให้มากขึ้นว่าน้ำมันปลากับน้ำมันตับปลานั้นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เหมือนแตกต่างกันอย่างไรครับ เมื่อพูดถึงในเรื่องของน้ำมันปลานะครับ หรือเราอาจจะเรียกว่า fish oil นั้นนะครับ เป็นน้ำมันที่ได้จากการสกัดส่วนต่างๆของปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหัว ส่วนผิวหนังนะครับ หรือส่วนครีบนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ได้จากการสกัดของส่วนต่างๆ เหล่านี้ก็คือกรดไขมันคุณภาพดี โดยเฉพาะในเรื่องของกรดไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งน้ำมันปลาเนี่ยนะครับก็จะเป็นแหล่งที่ดีของกรดไขมันโอเมก้า 3 ชนิดที่เรียกว่า EPA นะครับ ตัวรองลงมาก็คือตัว DHA นะครับ จริงๆ ร่างกายของเรานั้นสามารถสร้างกรดไขมันโอเมก้า 3 ได้ แต่ในปริมาณที่น้อยมากๆ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องได้รับจากอาหาร ดังนั้นเวลาเราบริโภคอาหารนะครับ ก็จะได้รับในเรื่องของกรดไขมันโอเมก้า 3 ซึ่งเราก็สามารถเสริมได้จากการเลือกซื้อน้ำมันปลาเข้ามานั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับในเรื่องของโอเมก้า 3 อย่างที่พูดคุยกันอยู่บ่อยครั้ง ก็มีส่วนสำคัญในเรื่องของการดูแลสุขภาพต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะในเรื่องของการลดการอักเสบภายในร่างกายของเรา ซึ่งการอักเสบภายในร่างกายนะเป็นระยะเวลานานๆนะครับ เราก็พบแล้วว่าเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพต่างๆ ตามมานั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมนั้นเลือกซื้อน้ำมันปลา ก็จะได้รับในเรื่องของโอเมก้า 3 นั่นเอง ทีนี้มาถึงคำที่เรียกใกล้เคียงกันก็คือน้ำมันตับปลานะครับ ความแตกต่างก็คือตับนั่นเอง เนื่องจากน้ำมันชนิดนี้นะครับ มีการสกัดมาจากส่วนของตับปลา โดยเฉพาะตับปลาคอดนั่นเอง ดังนั้นเวลาเราไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์น้ำมันตับปลาหลาย ๆ ครั้ง เราก็จะเห็นอยู่บนฉลากว่าเป็น cod liver oil นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือน้ำมันตับปลานั่นเองนะครับ เมื่อมีการสกัดมาจากตับปลานั่นเองนะครับ ก็ทำให้ในเรื่องของสารอาหารจะมีความแตกต่างกันนะครับ ถึงแม้ว่าน้ำมันตับปลานั้นจะเป็นแหล่งของโอเมก้า 3 นะครับ แต่ก็จะให้ในเรื่องของวิตามิน A และก็วิตามิน D ที่สูงกว่าน้ำมันปลานั่นเอง ดังนั้นถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมซื้อน้ำมันปลา สิ่งที่ได้หลักๆก็คือโอเมก้า 3 แต่ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมนั้นซื้อน้ำมันตับปลา สิ่งที่ได้หลักๆก็คือวิตามิน A และก็วิตามิน D นะครับ ส่วนโอเมก้า 3 นั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้รองลงมานั่นเองนะครับ ซึ่งวิตามิน A และก็วิตามิน D เนี่ยนะครับ ก็มีความจำเป็นต่อร่างกายนะครับ โดยวิตามิน A นั้นก็ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของเซลล์ในร่างกายให้เป็นปกตินะครับ และสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือช่วยในเรื่องของการมองเห็นด้วย ดังนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่าคนที่ขาดวิตามิน A นั้นก็จะมีปัญหานะครับในเรื่องของการมองเห็นในที่มืดหรือในตอนกลางคืนนั่นเองนะครับสำหรับวิตามินดีก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน อย่างที่หลาย ๆ คนทราบว่าจะช่วยให้ร่างกายของเรานั้นสามารถดูดซึมแคลเซียมที่บริเวณลำไส้ได้ดี ซึ่งแคลเซียมก็ถือได้ว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญของความแข็งแรงของกระดูกนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับการได้รับวิตามินดีอย่างเพียงพอก็จะส่งเสริมสุขภาพกระดูกของเรา โดยปกติแล้วนะครับวิตามินดีสามารถที่จะสังเคราะห์ได้เองตามธรรมชาติเมื่อเราไปสัมผัสกับแสงแดดนะครับ แต่เมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับ สารตั้งต้นในการผลิตวิตามินดีที่อยู่ใต้ผิวหนังของเรานั้นจะลดลงเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นผู้สูงอายุนะครับปริมาณหรือความสามารถในการผลิตวิตามินดีก็จะลดน้อยลง ซึ่งการบริโภคน้ำมันตับปลาตรงนี้ก็อาจจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการเสริมวิตามินดี อย่างไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งวิตามิน A และก็วิตามิน D นะครับสิ่งสำคัญก็คือเขาเป็นวิตามินที่ละลายในไขมัน วิตามินที่ละลายในไขมัน ถ้าสมมติว่าเราได้รับจากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอาจจะต้องระมัดระวัง เนื่องจากร่างกายของเรานั้น มีการเก็บสะสมวิตามินที่ละลายในไขมันอยู่ในร่างกายนั่นเอง ดังนั้นการบริโภคผลิตภัณฑ์เหล่านี้อาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการที่เราจะมีการสะสมวิตามิน A และก็วิตามิน D สูงจนเกินไปในร่างกาย แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพนั่นเองนะครับ ดังนั้นคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าจะเลือกใช้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์น้ำมันตับปลา อาจจะต้องปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรนะครับว่าเหมาะสมหรือเปล่าที่จะต้องบริโภคน้ำมันตับปลา ควรบริโภคน้ำมันตับปลาในปริมาณเท่าไหร่ ระยะเวลาเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสำคัญก็คือในเรื่องของหญิงตั้งครรภ์นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าหญิงตั้งครรภ์ได้รับวิตามิน A ในปริมาณที่เยอะจนเกินไป สิ่งที่ตามมาก็คือจะเพิ่มความเสี่ยงทำให้ทารกในครรภ์นั้นมีโอกาสที่จะมีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติ ดังนั้นหญิงตั้งครรภ์จึงควรระมัดระวังในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นแหล่งของวิตามิน A นะครับ อย่างเช่นในเรื่องของน้ำมันตับปลานะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับเรามาพูดคุยว่าน้ำมันปลากับน้ำมันตับปลานั้นแตกต่างกันนะครับ โดยน้ำมันตับปลานั้นให้วิตามิน A และก็วิตามิน D สูง และก็มีโอเมก้า 3 มากนะครับ ในขณะที่น้ำมันปลานั้นเป็นแหล่งที่ดีของโอเมก้า 3 นั่นเอง และนี่ก็คือในเรื่องของสาระดีๆ ในเรื่องของอาหารโภชนาการในประเด็นของน้ำมันปลากับน้ำมันตับปลานะครับ พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปลาหรือว่าน้ำมันตับปลานะครับอย่าลืมว่าอาหารเสริมก็เป็นแค่ตัวช่วยเสริมเท่านั้นนะครับเราควรรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับสำหรับช่วงสิทธิประโยชน์น่ารู้ในวันนี้เราจะมาพูดถึงกองทุนผู้สูงอายุที่จะคอยช่วยให้ชีวิตของคนวัยเกษียณมีความสุขและมั่นคงมากขึ้นครับไปติดตามบริการและประโยชน์ของกองทุนนี้กันเลยนะครับ
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกองทุนผู้สูงอายุกันนะคะ กองทุนผู้สูงอายุนะคะ เป็นกองทุนที่จัดตั้งขึ้นนะคะ ตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ พุทธศักราช 2546 มาตรา 13 ค่ะ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนนะคะ ให้ผู้สูงอายุนะคะ ได้ คุ้มครองนะคะ ได้รับการคุ้มครอง แล้วก็การสนับสนุนศักยภาพนะคะ ในการดำรงชีวิต เพื่อให้มีความมั่นคงในการดำรงชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็สนับสนุนกิจกรรมนะคะ ของชมรมองค์กรต่างๆนะคะ ที่ดำเนินกิจกรรมเพื่อผู้สูงอายุในการไปพัฒนาศักยภาพให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ซึ่งกองทุนผู้สูงอายุนะคะ ปัจจุบันนี้อยู่ภายใต้การดูแลของกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ ที่ตั้งของกองทุนผู้สูงอายุนะคะ ตั้งอยู่ที่ภายในบริเวณสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีค่ะ อาคารพิชเยนโยธินนะคะ ซึ่งสามารถที่จะไปติดต่อนะคะเพื่อที่จะรับบริการจากกองทุนผู้สูงอายุได้ค่ะกองทุนผู้สูงอายุนะคะ มีวัตถุประสงค์นะคะ ที่จะดำเนินการนะคะใน2วัตถุประสงค์หลักด้วยกันค่ะ วัตถุประสงค์แรกนะคะ คือเพื่อเป็นทุนใช้จ่ายนะคะ เกี่ยวกับการคุ้มครอง การส่งเสริม แล้วก็การสนับสนุนผู้สูงอายุให้มีศักยภาพ มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ วัตถุประสงค์ข้อที่2นะคะ นั่นก็คือสนับสนุนกิจกรรมขององค์กรนะคะ ที่ดำเนินงานเกี่ยวข้องกับการส่งเสริม และสนับสนุนผู้สูงอายุให้มีความเข้มแข็งนะคะ ในการทำกิจกรรมนะคะ อย่างต่อเนื่องนะคะ บริการที่กองทุนผู้สูงอายุจัดให้นะคะในปัจจุบันนี้นะคะมีอยู่ 2 ลักษณะด้วยกันค่ะ บริการแรกนะคะเป็นบริการของการกู้ยืมเงินทุนเพื่อการประกอบอาชีพของผู้สูงอายุค่ะ เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีรายได้นะคะ มีความเข้มแข็งในการดำรงชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ลดการพึ่งพิงเป็นภาระของครอบครัวนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่มีศักยภาพในการที่จะประกอบอาชีพได้นะคะ ในส่วนที่ 2 ค่ะ เราก็จะสนับสนุนชมรมองค์กรหน่วยงานนะคะที่มีกิจกรรมนะคะเกี่ยวกับผู้สูงอายุค่ะในการ เป็นทุนนะคะเพื่อสนับสนุนการทำโครงการนะคะที่จะทำให้ผู้สูงอายุนะคะได้มีกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็มีความเข้มแข็งในการรวมกลุ่มในการที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในหลากหลายมิตินะคะไม่ว่าจะเป็นมิติสังคม มิติเศรษฐกิจ มิติสิ่งแวดล้อมนะคะหรือว่ามิติสุขภาพร่างกายเป็นต้นนะคะซึ่งบริการที่จัดให้2บริการนี้นะคะก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลนะคะในแต่ละปีรวมถึงการมีทุนหมุนเวียนนะคะที่จากการที่ให้กู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพนะคะมาเป็นทุนสำหรับผู้สูงอายุในการกู้ยืมเงินนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมโครงการต่างๆค่ะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะเราก็ให้บริการผู้สูงอายุในการกู้ยืมเงินทุนเพื่อการประกอบอาชีพนะคะไปมากกว่าแสนรายนะคะเงินทุนที่สนับสนุนไปก็หลายพันล้านบาทค่ะและปัจจุบันเราก็มีลูกค้าที่เป็นผู้สูงอายุนะคะได้รับการสนับสนุนอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะประมาณ 45,000 กว่ารายนะคะวงเงินกู้ยืมประมาณ 1,000 กว่าล้านบาทค่ะในส่วนของโครงการก็เช่นเดียวกันนะคะเราก็สนับสนุนไปแล้วนะคะทั่วประเทศนะคะ ในปีงบประมาณ 2566 ที่ผ่านมานะคะเกือบ 200 โครงการค่ะเป็นเงินหลัก 10 ล้านบาทเลยนะคะที่ได้รับไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนะคะทั้งทุกภูมิภาคของประเทศไทยเลยค่ะนอกจากนี้ก็ยังให้การสนับสนุนโครงการจากชมรมและก็กลุ่มองค์กรต่างๆนะคะทั่วทั้งประเทศให้ได้มีโครงการและก็กิจกรรมดีๆสำหรับผู้สูงอายุนะคะมีผู้สูงอายุมากมายค่ะที่ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพนะคะท่านก็ได้รับการสนับสนุนเงินจากกองทุนผู้สูงอายุนะคะเพื่อไป สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองลดภาระจากลูกหลานนะคะอย่างเช่นนำไปประกอบอาชีพเกษตรกรรมอาชีพค้าขายนะคะไม่ว่าจะเป็นค้าขายเสื้อผ้าค้าขายอาหารค้าขายผลไม้นะคะเป็นอาชีพแม่ค้าเป็นต้นนะคะนอกจากนี้ค่ะในส่วนของการส่งเสริมอาชีพก็ยังมีในเรื่องของอาชีพที่เป็นภูมิปัญญานะคะอย่างเช่นอาชีพหัตถกรรมไทยนะคะอาชีพเครื่องปั้นดินเผา อาชีพทำตุ๊กตาจากไม้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งผู้สูงอายุที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนผู้สูงอายุ ท่านก็มีความภาคภูมิใจในตนเองสูงมากเลยนะคะ ที่ท่านได้ใช้ความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพของท่าน ให้เกิดรายได้ในช่วงที่เป็นผู้สูงวัยแล้วนะคะ แล้วก็ยังลดภาระการพึ่งพิงครอบครัวด้วยนะคะ บางท่านก็สามารถเป็นหลักให้กับครอบครัวได้ด้วยถึงขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วก็ท่านมีความภาคภูมิใจในตนเองที่ยังคงสามารถประกอบอาชีพได้นะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นที่พึ่งภาระนะคะ เป็นภาระพึ่งพิงของลูกหลานนะคะทำให้ท่านเนี่ย ได้มีความสุขในการดำเนินชีวิต เช่นเดียวกันค่ะสำหรับหน่วยงานและชมรมองค์กรต่างๆ ที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนผู้สูงอายุ เพื่อไปจัดกิจกรรมโครงการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการด้านภูมิปัญญา โครงการให้ความรู้แก่ผู้สูงอายุในการดูแลสุขภาพ โครงการส่งเสริมด้านกีฬา ด้านวัฒนธรรมประเพณีไทยต่างๆนะคะ ก็ทำให้ผู้สูงอายุ ได้มีการรวมกลุ่มกันนะคะ แล้วก็ได้มีปฏิสัมพันธ์ในสังคมนะคะ มีความเข้มแข็งในการรวมกลุ่ม และก็ได้ทำกิจกรรมดีๆอย่างต่อเนื่องนะคะ
และนี่ก็เป็นประโยชน์ของกองทุนผู้สูงอายุ ที่จะช่วยให้คนสูงวัยมีความมั่นคงทางการเงินในวัยเกษียณ ท่านผู้ชมก็สามารถเลือกการลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเอง เพื่อเพิ่มรายได้ในอนาคต และเพิ่มความสบายใจในชีวิตหลังเกษียณนะครับ ช่วงต่อไปช่วงรู้ทันไอทีพบกับอาจารย์พี่ช่าง วันนี้จะมีเรื่องราวดีๆมาบอกท่านผู้ชมเช่นเคยครับ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ พบกันกับผมอีกครั้งนะครับ กับช่วงรู้ทันไอทีกับอาจารย์พี่ฉังครับสำหรับในคลิปนี้นะครับอาจารย์พี่ฉังก็ยังอยู่ที่โปรแกรม Canva นะครับเป็นโปรแกรมที่มีความสามารถนะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยอาจารย์พี่ฉังได้บอกแล้วว่าเขามีการอัปเดตนะครับความสามารถใหม่ๆ เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับอาจารย์พี่ฉังจะมาแนะนำการใช้เวทมนต์นะครับในการเขียนเนื้อหานะครับซึ่งเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยเราจะใช้คำสั่งที่มีชื่อว่า Magic Write นะครับใน Canva นะครับโปรแกรม Magic Write ใน Canva เนี่ยสามารถที่จะเขียนเนื้อหาเรื่องราวต่างๆนะครับเป็นผู้ช่วยนะครับในการร่างเนื้อหาในการเขียนนะครับสมมติว่าเรามีวันเกิดของลูกๆหลานๆของเรานะครับเราอยากจะเขียนอวยพรนะครับให้เขามี ประสบความสำเร็จในชีวิตมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับหรือส่งข้อความเหล่านี้ให้กับเพื่อนๆนะครับเผอิญบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะ คิดคำพูดได้ออกนะครับเราก็ บางทีอาจจะใช้เวลาในการคิดนานด้วยนะครับเราสามารถที่จะให้ AI เนี่ยครับ generate ข้อความเหล่านี้นะครับแล้วก็ทำออกมาเป็นกราฟิกเพื่อส่งต่อให้กับคนที่เรารักได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราใช้งานกันอย่างไรนะครับเริ่มต้นนะครับก็คิดว่าทุกๆท่านเนี่ยน่าจะมีโปรแกรม Canva ติดไว้ในสมาร์ทโฟนอยู่แล้วใช่ไหมครับหรือแท็บเล็ตนะครับเราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับโปรแกรม Canva ขึ้นมาตามภาพนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ให้เรานะครับกลับมาที่หน้าหลักนิดหนึ่งนะครับ <laughs> ในภาพของอาจารย์เนี่ยน่าจะมีการ โชว์ผลงานของครั้งที่แล้วอยู่นะครับ เมื่อมาดูนะครับ ตรงนี้เราจะมีคำสั่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในโปรแกรมนะครับ เขาเขียนว่า เขียน draft แรกให้ฉันหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการใช้คำสั่ง Magic Write นั่นเองนะครับ เราสามารถกดที่เขียน draft แรกให้ฉันหน่อยก็ได้ หรือบางทีเราไปดูก็ได้นะครับว่าเราต้องการใช้คำสั่งอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ โปรแกรมที่ผมจะแนะนำก็คือโปรแกรมที่มีการใช้งานเรียกว่า Magic Write นะครับ กดไปเลยครับตรงนี้ นะครับ เมื่อกด Magic Write นะครับ โปรแกรมนะครับจะทำการนะครับแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ นี่มีกลองขึ้นมาตีนะครับ บอกวิธีการใช้งานนะครับเขาก็จะมีข้อความขึ้นมาว่า สวัสดี ฉันสามารถอธิบายวิธีการใช้ฟีเจอร์ Canva ตัวนี้นะครับ ฟีเจอร์นี้เนี่ยจะเป็นฟีเจอร์ที่ใช้งานในการเขียนเนื้อหานะครับ แค่แตะไอคอนที่ชื่อว่า Magic Write หรือปากกาในแถบเครื่องมือนะครับ แล้วก็แตะ prompt แบบแต่งเอง แล้วก็วาง prompt ของคุณ แล้วก็แตะสร้างเพื่อเพิ่มข้อความนะครับ ข้อความเหล่านี้จะช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ เอาข้อความเหล่านี้ไปใช้ส่งต่อได้เลยนะครับอ่ะเขาบอกว่าอยากจะให้ฉันช่วยอะไรบ้างอ่ะปิดไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะฮะแล้วเราก็ ปิดตรงนี้ครับนะอันนี้จะเป็นวิธีการใช้งานของเขานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ คำสั่งนะครับ Magic Write ของเรานะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำนะครับให้ complete the prompt นะครับ ฉันชื่ออะไร บทบาทเป็นใคร Your favorite work lunch is my favorite lunch at work please write me a short professional biology นะครับนะทีนี้อันนี้คือคำสั่งพื้นฐานในการใช้ Magic Write นะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งงาน AI ก่อนเลยนะครับ ก็กดปุ่มดินสออันนี้นะครับ แล้วกดลองเลยนะครับ นะครับ เราต้องการเขียนอะไรนะ เขียนคำอวยพรนะครับ พิมพ์ไปเลยครับ เขียนคำอวยพร นะครับ ลูกหลาน ขอให้ ประสบความสำเร็จ นะครับ นะฮะ และมีสุขภาพร่างกาย แข็งแรงนะครับ คำอวยพรลูกหลานนะครับ นะแล้วเราก็กดปุ่มถัดไปครับ เดี๋ยว AI จะทำการเขียนเนื้อหาเหล่านั้นได้นะฮะนี่คือร่างขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับคำอวยพรลูกหลานขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ถึงลูกหลานที่รักทุกคน ขอให้ทุกคนเติบโตกับความสำเร็จในทุกๆงานที่ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนการงานนะครับ หรือด้านอื่นๆตามที่เป้าหมายนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเรื่องของสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ย สำหรับ ผู้สูงอายุนะครับหรือผู้สูงวัยที่ชมรายการของผมอยู่เนี่ยก็สามารถลากนะครับ Copy เหล่านี้ครับไปแปะใน LINE แล้วก็แก้ไขชื่อต่างๆก่อนที่จะส่งให้กับลูกๆหลานๆของเราต่อไปนะครับนะแต่ถ้าเราพึงพอใจกับคำตอบเหล่านี้เนี่ยครับเราสามารถกดแทรกนะครับข้อความเหล่านี้มันก็จะมาอยู่ในตัว message ของเรานะครับ ซึ่งระบบเนี่ยมันก็จะมีการเซฟเอาไว้นะครับวิธีการใช้ง่ายๆก็คือ เราต้องการเนื้อหาอันนี้เมื่อไหร่นะครับก็กลับมาเปิดนะครับในMagic Write ของเรานะครับดีไซน์ล่าสุดที่เราสร้างขึ้นมานะครับซึ่งอันบนนี้เราไม่ต้องไปสนใจมันนะครับมันเป็น template ที่มันสร้างขึ้นมาให้นะครับเราก็มาดึงเฉพาะเนื้อหาที่เราต้องการนะครับโดยการ Copy นะครับนี่สมมติเราต้องการ Copy เนื้อหาส่วนนี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็คัดลอกนะครับแล้วก็ไปวางนะครับในโปรแกรม Line นะครับแต่อย่าลืมนะครับแก้ไขชื่อผู้ให้คำอวยพรด้วยนะครับนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะคิดว่าเราไปเอาสิ่งเหล่านี้มาจากไหนแล้วไม่มีการแก้ไขชื่อของผู้ส่งนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่สนใจในการเขียนคำอวยพรนะครับโดยการใช้ Magic Write นะครับจริงๆการใช้ Magic Write เนี่ยนะครับจะนำไปใช้ได้ทุกๆเรื่องนะครับที่เราอยากจะให้ AI เนี่ยร่างคอนเทนต์เนื้อหาต่างๆเกี่ยวกับที่เราต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นการร่างจดหมายนะครับ เขียนพรรณนานะครับ หรืออาจจะอยากได้เนื้อหาเรื่องราวต่างๆเป็นนิทานนะครับเพื่อเอาไว้ให้ลูกหลานของเราเนี่ยนะครับเวลาคุณปู่คุณย่าอยู่กับลูกหลานจะได้เอานิทานเหล่านี้ครับไปเล่าต่อให้กับลูกหลานได้ฟังเหมือนกันนะครับก็ลองใช้ดูนะครับ Magic Write ครับผมสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ ชีวิตดีมีสุขในวันนี้ไปพบกับคุณสุนทรีอัฐสุข อดีตพิธีกรสาวที่แฟนข่าวหลายท่านคงคุ้นหน้า กับรายการบ่ายนี้มีคำตอบ ในวันนี้เธอยังคงสดใสแข็งแรง พร้อมมุมมองดีๆกับชีวิตหลังเกษียณครับ
ก็ต้องออกไปพบปะเพื่อนสังสรรค์กัน ผู้สูงวัยเนี่ยเลือกการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ โลกปัจจุบันนี้มันมีปัญหาต่างๆมากมาย การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนจำเป็นที่จะต้องหยิบยื่นให้แก่กันค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุนทรีอัฐสุขนะคะ เคยทำงานที่อสมทเป็นอดีตพิธีกรรายการบ่ายนี้มีคำตอบของช่อง9อสมท MCOT HD วันนี้มีความยินดีมากที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าสมัยทำงานจะว่าไปนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะมาเล่นสนุกฟังเพลงอะไรทั้งที่เพลงรุ่นเนี้ยเรโทรรุ่นเนี้ยเป็นเพลงที่เรา ซึมซับมาตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ ตั้งแต่สมัยเรียนม.ปลายไปจนถึงมหาวิทยาลัยนะคะ แต่ว่าตอนทำงานเนี่ยต่างคนต่างก็ต้องแยกย้ายกันไปทำงาน แต่สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งคือเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าโลกปัจจุบันนี้มันมีปัญหาต่างๆมากมาย โดยเฉพาะสังคมปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นการแบ่งปันการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนจำเป็นที่จะต้องหยิบยื่นให้แก่กันค่ะ แต่หลังจากที่เกษียณแล้วก็ถือว่าพวกเราอยู่ในวัยเกษียณสราญค่ะ เกษียณสราญก็คือต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เป็นผู้สูงวัยที่มีสุขภาพดีนะคะ แล้วก็มีเวลาก็ต้องออกไปพบปะเพื่อนฝูงสังสรรค์กัน วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะมาสนุกสนานฟังเพลงเพลิดเพลินไปกับ ย้อนวัยรำลึกแห่งความหลังในความทรงจำวันวานยังหวานของเรานะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ได้ก็คือความที่จิตใจเราจะมีความสุข เพราะว่าเราได้แบ่งปันและหยิบยื่นไมตรีให้กับบุคคลที่เขากำลังอยู่ในความทุกข์ค่ะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อันดี แล้วก็ถ้ามีงานต่อๆไปก็ถ้าไปได้จะพยายามไป ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ความที่เคยทำรายการมาก็พบกับคุณหมอเยอะแยะนะคะ คุณหมอก็บอกว่าเธอต้องระวังอย่าให้เป็นอวบระยะสุดท้าย เพราะถ้าอวบระยะสุดท้ายเมื่อไหร่เราจะอ้วนทันที แต่ว่าอย่างว่านะคะอยู่บ้านก็ต้องมีปัญหาบ้าง แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือการออกกำลังกายและผู้สูงวัยเนี่ยเลือกการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะสำหรับตัวเองนั้นวิ่งไม่ไหวค่ะ ขอเดินเดินเบาๆนะคะ สิ่งที่เดินทุกวันก็คือเดินประมาณสักวันละ 20-30 นาที ซึ่งช่วยหัวใจไม่ถึงขนาดเป็นการเดินลดความอ้วน แต่ว่าเทคนิคของเราเดินช่วงเย็นคือการสวดมนต์ไปด้วยค่ะ การสวดมนต์แล้วก็เดินไปด้วยทำให้เราก็รู้ระยะเวลาการเดินของเราว่ากี่นาทีนะคะ แล้วก็อย่างก็คือได้ซึมซับแล้วก็มีการผ่อนคลายไปในตัวมีสมาธิด้วยค่ะ ก่อนนอนก็ถ้าสวดมนต์ก่อนนอนมันจะง่วงนอนนะคะ เพราะนั้นตอนนี้นะคะมาสวดมนต์แล้วก็เดินไปด้วยเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุด แต่สิ่งหนึ่งก็คือการดูแลสุขภาพไปท่องเที่ยวนะคะเป็นคนที่ชอบเปิดโลกคือไปเที่ยว โดยเฉพาะการไปเที่ยวต่างประเทศตอนทำงานเนี่ยจะเที่ยวในประเทศเยอะรวมถึงการทำงานนะคะการทำงานมันสื่อให้เราได้ไปเที่ยวตอนนี้มีโอกาสก็พยายามที่จะจัดทริปไปเที่ยวต่างประเทศตามรสนิยมของเราแล้วเป็นคนที่จัดทริปเองค่ะเพราะว่าจะดูว่าเพื่อนๆจะเป็นคนชอบรสนิยมแบบไหนเราจะไม่เที่ยวชะโงกทัวร์นะคะเราจะเที่ยวแบบเจาะลึกแล้วก็เน้นธรรมชาติเน้นการชิลๆสบายๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือการเดินเขาขึ้นเขาก็เคยไปมานะคะทริปล่าสุดนี้คือไปขึ้นเขาที่โดโลไมต์อิตาลีมาแล้วค่ะและรอดทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับน้องๆที่ยังตอนนี้เริ่มที่จะอยู่ในวัยทำงานจะเป็น Gen Z Gen อะไรก็ตามนะคะสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือให้มีเพื่อนดีที่สุดนะคะแล้วก็รักครอบครัวค่ะรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะแล้วก็มีการแบ่งปันกันของประเทศไทยเราเป็นคนโชคดีนะคะเราอยู่ในสังคมส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวใหญ่การดูแลซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะเพราะว่าถ้าอนาคตถึงวัยสังคมผู้สูงอายุถ้าน้องๆแต่งงานแล้วไม่มีลูกนะคะในอนาคตก็จะไม่มีคนที่จะมาดูแลไม่มีคนทำงานที่จะมาเสียภาษีประเทศชาติก็ไม่สามารถที่จะดูแลน้องๆเหล่านี้ได้นะคะเพราะนั้นในอนาคตของเราเราก็จะเป็นสวในอนาคตเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวไว้ด้วยเก็บเงินไว้ด้วยนะคะแล้วก็มีการวางแผนการเงินของเราแล้วก็แบ่งปันทำมรดกพินัยกรรมจะให้ลูกให้หลานอะไรก็ได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งต้องสอนลูกสอนหลานให้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ
ขอขอบคุณเรื่องราวและประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์จากคุณสุนทรีอัธสุขด้วยนะครับ และพบกับผมวรวิทย์นาคแป้น และรายการสุขใจ High age ได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ สวัสดีครับ